ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามสาม สามสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์หก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในได้จาก ซับสไครบ์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า